แพงเว่อร์ ส่องค่าเทอมน้องณดา ณดล แม่กบแม่บรู๊ค ทุ่มไม่อั้นเพื่ออนาคตของลูกๆ เรียนอินเตอร์ค่าเทอมเฉียดล้าน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงขวัญใจของหลายๆคนเลยค่ะ สำหรับครอบครัวของนางเอกดัง กบสุวนันท์กับสามีสุดหล่อบรู๊ค ดนัยพร ซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วสองคน คือน้องณดาลูกสาวคนโต และน้องณดลลูกชายคนเล็ก ตอนนี้ลูกๆก็เริ่มโตแล้วแถมยังฉายแวว ความสวยความหล่อ ถ้าจะเข้าวงการบันเทิงก็สบายๆเลยค่ะ สำหรับน้องณดาและน้องณดล เรียนอยู่ที่ Heroes International School ซึ่งเป็นโรงเรียนนานาชาติชื่อดังของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ โดยค่าเทอมจะอยู่ที่ราวๆ สี่แสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ถึง เก้าแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี